ขยับแล้วนะครับเรามาต่อกันเอาจริงเลยนะครับเพราะว่า มันจะเสียเวลานาน นี่เลย ก็จะใส่ท่อหดไปเลยแล้วกัน ง่ายหน่อย ท่อหดอันนี้ก็ไซส์ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ที่จริงต้องปอกสายให้ยาวนิดนึงเนาะ ปอกสายสั้นไป เทคนิคการต่อสายไฟของผมก็ เป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกับการ พันเข้าหากัน วางแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดเส้นปลายสายฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนยกตัวอย่างฝั่งนี้นะครับ บิดพันรอบแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ ตะกั่วบัดกรีเลยนะครับ ครับ มันก็จะไม่เป็นปมที่ใหญ่นะครับมันก็จะเรียบๆแบบนี้นะฮะ ก็เอาท่อหดมาสวมไว้ได้นะครับแล้วก็ใช้ไฟหล่นนะครับ ตรงนี้ แล้ว ใช้ไฟหล่นแบบนี้นะครับ มันก็จะสนิทนะครับ ร้อนนะฮะบีบเข้าไปหน่อยก็ดี ท่อหดมันใสใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ระวังนะฮะนี่ถังน้ำมันนะครับนี่ไฟ <laughs> สายต่อไปครับจะสายอะไรดี น้ำเงินขาวน้ำเงินขาวดำน้ำเงินมันมี2เส้นนะครับผมจะไว้หลังสุด ขาวแดง ขาวแถบแดง ขาวแถบแดงผมใช้สี เหลืองแถบแดงนะครับแทนขาวแถบแดงไป ฉะนั้นก็ต้อง ทำให้ถูกสีด้วยนะครับ ยาวไปก็ตัด ถ้าสั้นไปก็ต่อนะครับถ้าไม่พอให้ซื้อเพิ่มนะครับเฮ้ย อะไรเนี่ย ใส่ไปโอ้อันนี้ตัดมายาวมากเลยท่อหด ต่อทีละเส้นนะครับ กันลืม เหมือนเดิมครับหมุนฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน นะครับ ตัวปมมันจะไม่ใหญ่นะครับตรงช่วงข้อต่อนะครับมันจะไม่ใหญ่มาก นะครับ ตอนนี้ผมถอดแบตเตอรี่ออกอยู่นะครับไม่กล้าใส่ไว้เดี๋ยวพังนะครับ เดี๋ยวช็อต โอเค ก็เสร็จแล้ว ยาวไปหน่อยนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าซ่อมมาแล้วนะ ต่อไปสีอะไรอะ ดำขาวค่ะดำขาว ขาวแดงก็ได้อะ ต่อแบบนี้นะครับจนกว่าจะครบทุกเส้นนะ โอเคเดี๋ยวผมหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับก็เป็นอันสำเร็จแล้วนะครับการต่อสายไฟ มันจะดูยุ่งเหยิงหน่อยนะครับเดี๋ยวใช้บัตรเทปพันเพื่อเก็บนะฮะ ส่วนสายสีดำแถบน้ำเงินนะครับมี2เส้นผมยังไม่ได้บัตรคีนะครับ ลองก่อนนะครับเผื่อสีเดียวกันแต่ทำหน้าที่คนละอย่างนะครับ เดี๋ยวจะใส่แบตแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูว่าเป็นยังไงฮะ นี่คือแบตเตอรี่เขา ขยับหน่อยได้ไหม ได้นะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะแรงแล้วนะฮะ ไม่เริ่มออกแรงแล้วแหละนะครับ เหลือสายไฟเลี้ยวทางด้านหลังนะครับผมยังไม่ได้ต่อเลย <laughs> น่าจะได้ยินเสียงฝนนะฮะ เพราะฝนแรงมากตอนนี้ ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ฝนตกเพราะฝนโดดเรียนนะครับฝนเรียนไม่เก่งนะ <laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันไหม <laughs> ไม่เกี่ยวนะ คนละฝนกันนะครับ ใส่ขั้วแบตไม่ได้อีกเอ้ย หาวิธีก่อน ดูนะครับนี่ให้ดูฝนตก เห็นไหมฝนตกบรรยากาศดีมากครับน่านอนมากเลย <laughs> แต่ต้องซ่อมให้ลูกค้าก่อนนะครับเพราะหลายวันแล้วลูกค้าน่าจะรอ ไม่มีรถใช้นะครับเพราะรถคันนี้ก็ วิ่ง อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ เป็น อะไรครับ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์เขาเรียกอะไรนะ อะไรช่างเถอะผมคิดไม่ออกนะครับตอนนี้ <laughs> ลืม อ๋อ นี่ไง ออกยากเหลือเกิน เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันใช้ได้ไหมไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ย หรือกล่องมันพังด้วยนะครับ ร้อยครับ ทดลองกันเลยว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะฮะ มองเห็นไหมเนี่ย เปิดกุญแจ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูติดไหม สตาร์ทได้นะครับแต่ไม่ติดนะครับ สตาร์ทได้แต่ไม่ติดนะครับ หน้าจอก็ไม่มีโค้ดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะสายสี ตรงนี้นะครับ2เส้นนะฮะเดี๋ยวผมจะสลับกันก่อนนะครับ ปิดกุญแจก่อนนะครับมาปิดแล้ว ก็จะเอาจากนี้มาไว้นี้บ้าง ก็เอานี่มาไว้นี่บ้าง เดี๋ยวจะลองสตาร์ทใหม่นะครับ ไม่ติดนะครับ
มีน้ำมันหน่อย
มันน่าจะมีอยู่นะ น้ำมันครึ่งถังเลย ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสาเหตุที่ไม่ติดนั้นเป็นเพราะอะไรนะครับ ต้องใช้ กล่อง